คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Fortune Gods เทพแห่งโชคลาภหรือพวกเรียกสั้นๆว่าแปะนอนนั่นเองนะครับทุกคนของในค่าย PG นะครับผม ผมเองก็เอาทุนมา 300 บาทนะครับวันนี้ 300 บาททุนต่ำสุด 6 บาทเลยเหรอครับเนี่ย โอ้โห จะรอดไหมอ่ะ ไปครับ ต้องลองดูนะ ไม่ลองไม่รู้นะครับทุกคน ต้องลุ้นอะไรบ้างครับในเกมนี้ เดี๋ยวลองให้หมุนเองนะ เปิดออโต้ไปครับ ไป 10ใช่ไหมทุกคนเกมนี้ใช่แปะนอนไหมผมคุ้นๆนะ เพราะเห็นมันเมื่อกี้มันนอนอยู่นะ มันมีแปะแมวแปะนอนแปะ โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับ โอเค ทุกคนยังไม่เห็นอะไรเลยนะตอนนี้เปิดเทอร์โบไปต่อครับ ไป ลดไปแล้ว100เร็วมากครับเกมนี้ เฮ้ยเข้าอะไรอ่ะ อ๋อวายลงเฉยๆทุกคนไม่มีอะไรเนาะ ได้แค่เนี้ย ได้หมุนซ้ำทุกคน เฮ้ย มาอีกตัวแล้วทุกคนวายลง เอ้า มีหมุนซ้ำอีกไหมอ่ะ รางวัลก้อนโตทุกคนไม่มีแล้วนะ มีแค่นี้ครับทุกคน ก็จบไปที่36 บาทนะครับ อ๋อเอาแปะลงมา เอ้าหมุนซ้ำยังได้อยู่ทุกคน เอาแล้วดูกี่รอบ มันดูตรงไหนว่าเหลือกี่รอบนะเนี่ย <laughs> ทำไมงงอย่างนี้ มีต่อไหมเนี่ย โอ้โห จบแล้วทุกคนได้3รอบนะ ก็คือเอาแปะลงมานะครับเมื่อกี้ เราก็ได้ไปที่63 บาทนะ ไปต่อครับ โอ้โหเคเต็มเต็ม บับก็ให้รางวัลก้อนโตตามมาอีกเท่าไหร่เอ่ย อีก55 บาทนะครับ ไปต่อเลยครับทุกคน ไม่รอช้านะ เอ้าได้อะไรอีกเลยครับเนี่ย อาแปะมาเหมือนเดิมทุกคน รางวัลก้อนโตไปก่อนจังหวะนี้38 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้กำไรได้มากได้น้อยผมเองก็ต้อง หนีแล้วนะ <laughs> แต่จะได้หรือเปล่านะครับรอดูนะทุกคน เอ้าแปะมาเพิ่มนะครับทุกคน พี่มา2ตัวจับมือกันทุกคนเต็มหน้าดิ รางวัลก้อนโตอีกนะครับ อันนี้เบ็ด6นะทุกคน ก็เมกะไปเลยนะ102 บาทครับ มีต่อหรือเปล่านะผมว่าน่าจะมีหมุนต่อนะครับหมุนต่ออีก โอเคสวย ถึงจะได้ตัวถูกแต่เต็มหน้านะครับทุกคน เท่าไหร่ครับเนี่ย82 บาทนะครับทุกคนก็เป็นตัวถูกเนาะ โหเอาแปะมาเล่นกัน2คนนะครับตบมือชัยโยกันใหญ่เลย <laughs> โอเคตอนนี้ก็ได้กำไรมาแค่เท่าไหร่อ่ะ100 กว่าบาทนะทุกคนเดี๋ยวไปต่ออีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะทุกคนไปครับ โหเปิดทอโบนี่มันได้ลุ้น อาแปะลงมานะครับทุกคน ได้ใจผมจริงๆเลยมา ผมก็เพิ่งรู้นะว่าเกมเป็นอย่างนี้นะทุกคนคือเข้ามาหน้าเดียวก็จะได้เป็นตัววายเลยนะครับ หายแล้วทุกคน หายไปไหนแล้วครับเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดแล้วกันทุกคน เบ็ด12โห เบ็ด12ปิดเทอร์โบดีไหมเนี่ย ไหนๆก็ได้ไหนแล้ววัดไปเลยทุกคนเอ้ามาแล้วครับผมเบ็ด12อยู่ข้างหลังเฉย โอ้โหไม่มีมาอีกตัวหนึ่งนะ ก็ได้รางวัลก้อนโตไปนะครับดอกนี้83 บาทครับผม ถ้าได้วายแบบว่ารอบที่แล้วนะทุกคนหนักกว่านี้นะครับผม ก็ไม่มีแปะไม่มาอีกตัวนึงอ่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ย ก็ดูๆแล้วก็ไม่หนีจากทุนสักเท่าไหร่เลยนะครับลงมาอีกแล้วนะทุกคน อ่ะมาอีกแล้วครับทุกคนมาตรงกลางนะรอบนี้เป็นแนวไหนเอ่ยแนวนอนนะครับทุกคนจะมาอีกตัวหรือเปล่านะ51 บาทนะครับหมุนอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคสวยอยู่ครับ รอบนี้น่าจะเท่าไหร่เอ่ย780แล้วทุกเป็น100เลยทุกคน100กว่า104นะครับ ไป อาแปะไม่มาอีกตัวหนึ่งอ่ะเบ็ดมันหนักไปอ่ะทุกคนก็ได้กลับมา400อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เบ็ด ต่อไปเป็นเบ็ด18เลยนะทุกคนเอาเบ็ดนี้เหมือนเดิมก่อนครับ อ่ะอีกสักรอบหนึ่งนะเดี๋ยวผมเพิ่มเบ็ดเลย โอเคมา เป็นเบ็ด18แล้วนะครับทุกคน เหมือนจะมาแต่ก็มาให้เราไม่สุดนะ รออาแปะลงมาอีกนะครับ กว่าจะสุดผมจะหมดก่อนหรือเปล่า <laughs> ทุนผมมาน้อยมากนะวันนี้ โอ้โห เรียบร้อย ขึ้นเบ็ดไม่ได้เลยนะครับเนี่ย43สุดท้ายครับผม ยังไม่มาอ่ะปิดโทโบสักหน่อยแล้วกันทุกคนทำใจหน่อยนะ มาครับ ก็ยังไม่มา7 บาทสุดท้ายทุกคน โอ้โหเรียบร้อยทุกคนเหมือนจะรอดแต่ก็ไม่รอดนะ ก็ต้องยอมเขานะครับทุกคนเพราะเราเอาทุนมาค่า300ก็ ไม่มากนะครับทุกคนก็ยังไม่เท่าไหร่นะยอมได้นะครับ <laughs> ถ้าประมาณสัก 3,000 อย่างนี้ก็จุกอยู่นะทุกคนโอเคแต่เกมก็น่าเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาแก้มือกันใหม่แล้วกันครับสำหรับเกมนี้นะทุกคนก็ถ้าหากว่าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TOMORROW ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ก่อนนะบายครับผม